ไม่น่ากลัวเลย
อะไร
เขาไม่ได้ปล้นกันแบบนี้นะ
ปล้นไง
เดี๋ยวฉันทำให้ดูไหม เอามาเดี๋ยวทำให้ดูว่าเขาปล้นกันยังไง
ปล้นแล้วได้ตังค์ด้วยนะ
เอา ปล้นก็ต้องได้ตังค์สิแต่ว่ามันต้องให้น่าเออให้มันน่ากลัวหน่อยที่ทำอย่างนี้มันไม่น่ากลัวเลย
แน่ใจนะ
ดูนะดูเดี๋ยวทำให้เฮ้ยอยู่นี่นะมีกระเป๋าออกมาเดี๋ยวนี้เลย
กลัวแล้ว
มีอะไรออกไหมบอก
ไม่ได้แล้ว
เร็วๆ มีไหม
ไม่มีอะไรหมด
อย่าให้รู้นะ ว่าซ่อนไว้ไม่งั้นตายแน่
ไม่เอาไม่กลัว
เห็นไหม
เรา
นี่จริงๆแล้วเขาปล้นกันแบบนี้ที่ทำอยู่เนี่ยไม่น่ากลัวเลย
เรา เราขอโทษแต่วันนี้เราจะไม่ทำแล้ว
เดี๋ยวตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนนาย โหสะอึกสะอื้นใหญ่เลยกลัวอะไรขนาดนั้นเนี่ย
อย่า อย่าปล้นเราเลยเราก็แค่เป็นโจรเหมือนกัน
จะทำให้ดูเฉยๆน่ากลัวไหม
น่ากลัว
นั่นแหละก็ต้องปล้นกันแบบนี้
ว้าว
เออ
ถ้าอย่างเมื่อกี้นี่คือได้เลยนะ
แสดงว่าเพิ่งเป็นโจรฝึกหัดใช่ไหมเนี่ย
อุ้ยเท่าไหร่เสียหมดเลยอ่ะ โหสุดยอดเลย
สี่สิบบาท
อันนี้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 ไม่เอาคืนเป็นค่าครูมาเดี๋ยว
อะไรอ่ะ จะเอาอะไร
ไม่จะเอาดาบปล้น
เอาไปทำอะไร
จะปล้น
จะปล้นใคร
จะปล้นอันนี้
นี่แกคิดว่าแกจะได้ปล้นฉันอีกเหรอ
นะ
ฮะ
เอามาจะ
ฉันจับตัวแกแล้วเนี่ย ฉันจะบอกให้แกรู้นะ ว่าอนาคตข้างหน้าอีกไม่นาน ฉันเนี่ยจะเป็นเจ้าหน้าที่ จับแกไปติดคุกไปเลย
ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอา
ไม่อยากติดคุกใช่ไหม
กลัวแล้ว
ถ้าอย่างนั้นต้องเลิกเป็นโจร รับปากอย่างนี้ว่าจะเลิกเป็นโจร
ขี้แตกเลย
อันไว้ก่อน
ไม่ไม่ทัน
งั้นถูกับพรมไปก่อน พูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย
เธอพูดเล่น
เออตกใจหมดไปไปไปเลิกเป็นโจรหรือเปล่า
ไม่เอา
หรือว่าอยากติดคุกถ้าไม่เลิกเป็นโจรงั้นก็ไปเข้าคุกเลย
ไม่เอา ไม่ได้ไปเอา ถ้าเกิดจะเอาฉันไปเข้าคุกนะฉันกลัวเหงาอ่ะไปจับเพื่อนฉันอีกคนนึงได้ไหม
นี่แกมีเพื่อนเนี่ยเหรอ
มีเพื่อน
นี่เพื่อนแกก็เป็นโจรเหรอเนี่ย
เป็นเหมือนกัน
อ๋อจะให้ไปจับเพื่อนเข้าคุกด้วย
เอา ขอขออยู่ห้องเดียวกันนะจะได้คุยกันได้
ตอนนี้เอาเรื่องของเราก่อนเดี๋ยวเรื่องเพื่อนเองนะถ้าเจอเนี่ยค่อยจับได้ สรุปจะเลิกเป็นโจรหรือว่าจะไปเข้าคุก
ไม่เอาแล้วไม่เป็นแล้ว แล้ว
ไม่เป็นโจรแล้วนะ
แล้วถ้าไม่ให้เป็นโจรแล้วจะให้ไปไหนอะ
เอ้า ตอนนี้ชายปูระกำลังต้องการกำลังทหาร นะจำนวนมากและฉันเนี่ยกำลังจะไปที่กองอำนวยการ เพราะฉะนั้นแล้วแกต้องไปเป็นทหารกับฉัน
อ้าว
ตกลงไหม
แล้วเป็นเป็นเอ้ยจะเป็นทหารได้เงินเดือนมั้ง
เอ้า เป็นทหารก็ต้องได้เงินเดือนสิและที่สำคัญนะฉันจะบอกให้ เป็นทหารเนี่ยนะรับราชการฟัง
กูก็มองตามึงแล้ว
ขอบคุณแม่สาว
มึงต้องอยู่ในการแสดงตลอดเวลาเลยเนี่ย
ขอบคุณแม่สาวนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ไป เอ๊ะ เอ๊ะ
ยังไปไม่ได้เขาแม็กหมด ประเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นมันจะไปกับแกไหมล่ะ ไม่ไป
ขอบคุณนะคะ
ตกลงไหมเป็นทหารเนี่ยเขามีเงินเดือนให้เพราะว่ารับราชการถูกไหม
เออเป็น เป็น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 
อ่ะตกลงรับปากสัญญาจับมือ
ชื่ออะไรเนี่ย
ฉันมีชื่อว่าวายุ
วายุ
อ่ะแล้วนายชื่ออะไร
ฉันน่ะเหรอ ชื่อดุน
นายดุน
จ้า
มีเพื่อนอีกคนหนึ่ง
มีเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อตัง
อะไรทำไมไม่มาด้วยกันน่ะ
อ๋อ คือแยกกันปล้น
มีแยกย้ายกันปล้นด้วยเหรอ
ใช่หวังว่าจะปล้นได้วันนี้นะ
ก็ขอให้เป็นแบบนั้นแล้วกัน
เออเออ
ไม่ใช่ว่าเพื่อนไปเจอกันในคุกนะ
ไม่เดี๋ยวถ้าเกิด
ไปไปไปถ้างั้นก็ไปกองอำนวยการเลย
เออ
เออเฮ้ย ไอ้ดุนดูเนี่ย
อะไรเนี่ย
ไม่รู้ติดอะไรเนี่ยอยู่นานแล้วเนี่ย จะเดินไปข้างในก็ไม่ เดี๋ยวฝากดาบดิ
ยืน
อะไรเอ๊ะเดี๋ยวคุณ
เฮ้ย
ขอโทษนะครับคุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงไม่ใช่เสียงที่คุยกับกูนี่
อย่าเพิ่งทักดิ ก็เสียงเดียวพูดเสียงเดียวอ่ะ
โอ้เสียงเสียงเปลี่ยน
เออ
เออ
เป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณ
ฉันฉันฉันไม่เป็นอะไรแล้วค่ะ
เหรอครับ
แต่ว่า ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
หากว่า ไม่ได้คุณมาช่วยเอาไว้ ฉันต้องเสียความสาวบริสุทธิ์ให้กับผู้ชายคนนั้นแล้ว
ครับ
ขอบคุณมากที่ฟ้า
ผมมาช่วยคุณแล้ว
ได้ส่งพระเทพบุตรลงมาให้ ฉันค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ ถ้าคุณไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วครับ
ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
เออ คือ ผมมีชื่อวายุนะครับ
ค่ะ
แล้ว
นารีค่ะฉันมีชื่อว่านารีนะคะนางสาวนารีนามสกุลว่าหมี่ซัวค่ะที่ฉันชื่อว่านามสกุลนี้เพราะว่าฉันเนี่ยทำอาหารเก่งอันดับที่หนึ่งเลยค่ะคุณฉันเป็นคนจิตใจดีมากเลยนะคะถ้าคุณสนใจนะก็ติดต่อมาได้เลยค่ะศูนย์
ครับ
ศูนย์ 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 ศูนย์ค่ะคุณอีกช่องทางหนึ่งอินสตาแกรมค่ะอินสตาแกรมมีชื่อว่านารี
ครับ
N underscore ตัวใหญ่นะคะ
ครับ
N ตัวใหญ่ N I R Y ฉันรอมาถ้าคุณ
เอ็นตัว ใหญ่ underscore ใช่
follow มาแล้วเดี๋ยวฉันจะไปตาม follow กลับเองค่ะ
เดี๋ยว อะไรเมื่อกี้ ศูนย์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 
ถูกต้องเลยค่ะ จดทันไหมคะ
ทันอยู่ครับ
ค่ะ
แหม
ฝากเพจด้วยครับ ดอกไม้เท้าเวสสุวรรณครับ ผมขายอยู่หน้าเวททองเวสสุวรรณ
ได้ไหมคะให้ฉันให้ฉันหาให้ไหม
โอ้โหบอกละเอียดขนาดนี้เลยเหรอครับคุณนารี
ชื่อง่ายมากค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ถ้าพูดขนาดนี้แล้วผมว่า
ไอ้กูอยู่นี่นะเนี่ย จีบกันไม่เกรงใจกู
ผมว่าเราสองคน เป็นแฟนกันเลยดีไหมครับ
เฮ้ย คุณ คุณมาพูดแบบนี้
เออ คือ
มันจะดีนะ
เอ้ย
มันจะดีเหรอ
ต้องมันจะดีเหรอ
อ๋อเหรอคะ
คุณนรีครับ
ค่ะ
ถึง เบ้าหน้าผมมันจะดูธรรมดา
ค่ะ
แต่ความน่ารักที่พกมามันมหึมานะจะบอกให้
ว้าว มันพิเศษสุดๆไปเลยค่ะ
มีไหมคุณมีไหม
คุณไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอครับ
ค่ะ
ขยับไปทางขวานิดนึงได้ไหม
ค่ะ
ดีแล้วครับ
ทำไมคะ
ใจเราจะได้ตรงกันไง ไม่เรียกนาลีได้ไหม
ทำไมคะ
เรียกที่รักแทนได้หรือเปล่า
เอ้ย บ้าอีกแล้วอ่ะ ค่ะ
ให้คุณรออยู่นี่นะ
คุณ อาคุณรางวัลหน้าเวที